กองทัพบกได้อนุมัติโควตาพิเศษ สอบเข้านักเรียนนายสิบทหารบกให้กับพลทหารที่ปฏิบัติภารกิจตามแผนจักรพงษ์ภูวนาถจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก อัตรา ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับสำหรับน้องพลทหารนะครับ ที่ปฏิบัติภารกิจนะครับ ตามแผนจักรพงษ์ภูวนาถนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นพลทหารกองประจำการที่ปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งนะครับจักรพงษ์ภูวนาถ หกแปดหนึ่ง นะครับ อของทบนะครับ สอง เป็นผู้สมัครใจขอเลื่อนกำหนดปลดจากกองประจำการนะครับณวันที่หนึ่งพยหกแปดนะครับนะ คือจะปลดนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี้แต่ขอเลื่อนปลดไปอีกนะครับ นี่ครับคุณสมบัติข้อที่สองนะครับ สำหรับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหกอัตรานะครับจะสอบแข่งขันกันเฉพาะกลุ่ม กลุ่ม ที่ปฏิบัติภารกิจนะครับตามแผนจักรพงษ์ภูวนาถนะครับแข่งขันกันเองนะครับมีคนมาสมัคร เท่าไหร่นะครับก็จะแข่งขันในกลุ่มนี้นะครับ และจะไม่มีเกณฑ์กำหนด ขั้นต่ำนะครับคะแนนขั้นต่ำในการสอบภาควิชาการนะครับเพราะน้องๆเหล่านี้นะครับได้ปฏิบัติภารกิจนะครับที่ ตากตำนะครับปกป้องอธิปไตย ของชาติไทยนะครับจึงได้ โควต้าพิเศษโควต้านี้นะครับ ก็ น้องๆที่จะ รับโควต้านี้ก็สมัครใจ อยู่ต่อนะครับถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับ โควต้า นักเรียนนายสิบทหารบก รอทุกท่านอยู่นะครับ ไปคว้ามาให้ได้นะครับ โชคดีครับ